เฮ้ย เดินมาเร็ว เดินมา เอ้ย เอ้ย เดินมา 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 มาเร็ว มา เดินมาเร็ว เดินไป เดินไปเร็ว เร็ว ตา เร็ว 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 ได้กี่รอบแล้ว มาเร็ว <laughs> เฮ้ เดินไป เดินมาเร็ว เจ้าทรัพยากร กลับมาเร็ว เดินมา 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 เร็ว เร็ว พอแล้วครับ น้องบ่าวหัดเดิน